ครับ
ไปไหนต่อครับ
เมื่อกี้ เจอ
เจอใครฮะ
ที่เข้ามายังมีลักษณะเหมือนกับ
อ๋อมาขอเงิน
ขอทานเออขอเงินก็เออไม่เราก็ถือว่า
ทำบุญ
ทำบุญให้ไปยี่สิบบาทแต่แต่ยี่สิบบาทเนี่ยผมยังไม่เออ
ครับ ไม่แลกเป็นเงินลาว
ไม่ไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเขาอุ้มลูกมาด้วยแล้ว
อ่า
ขอกินน้ำแข็งจากแก้วที่เราเหลืออู้เราก็อุตส่าห์อ่าฮะ
อืม เมื่อกี้นี่วะ
ผมก็อุตส่าห์บอกว่าไอ้
อืม
น้ำแข็งเด็กมันจะไม่สบายเขาบอกว่าไม่เป็นไร
อ๋อ นี่แหละฮะก็เป็นชีวิตนะครับชีวิต สภาพจริงของชีวิตที่เราต้องเจอนะฮะใน หลากหลาย บริบทหลากหลายเรื่องราวนะครับของชีวิต
ฝั่งนี้น่าจะเป็นตลาดสดนะ
อันนี้น่าจะเป็นตลาดสด ตลาดสดครับนี่บรรยากาศตลาดสดฮะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนิดหนึ่งนี่ฮะ โอ้นี่ตลาดสดตรงนี้ฮะ มาเดินตลาดครับโอ้
โอ้ถ้าแต่จริงถ้าถ้าถ้าจะกล้วยเขามีกล้วย
ฮะ
เขามีกล้วยขายวะครับกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยอะไร
มันมีกล้วยขายวะ
กล้วยกล้วย
กล้วยหวีซุกกินเลยนี่นะ
กล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยสุกกล้วยสุก โอ้หนู หาซื้อกล้วยครับ
ไหน
นี่นะครับโอ้ตลาดนะครับโอ้ยมีของเต็มเลยฮะ โอ้ยคึกคักมากเลยครับตลาดตลาดเช้า ตลาดดาวเรือง โอ้ คึกคักมากเลยฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เออดีที่มาเจอเนี่ยในกล้วยอ่ะ
โอ้จะได้เจอกล้วยของท่านระวังรถครับรถเข็นครับรถเข็น
ไหนกล้วยกล้วย
สิได้เจอว่ากล้วย โอ้คิดถึงสมัยตลาดสดบ้านเราเมื่อสมัยย้อนกลับไปเมื่อเอ่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนาะ นะครับ
ทางนู้นน่าจะแฉะแล้ว
อืม ไปทางนู้นป่ะ
ไม่ไม่ทางนู้นมันแฉะแล้วแหละ
แชะเดินเล่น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 
โอ้ยมันแฉะ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ โอ้ ของหลายมากเลยโอ้ใหญ่เนาะ
อืม
ใหญ่เลยอ่ะโอ้ยดูนะ ดูครับ โอ้
โอ้อะโวคาโด
อะโวคาโดก็มี สามโลร้อย โอ้ บอครับ <laughs> ยังวะ โอ้ นะฮะบรรยากาศดีมากเลยฮะที่ตลาดฮะ อืม
อันนี้ทำนี้
โอ้อยากมาโอ้โห สดๆเลย นะฮะนี่ครับท่านผอพงศักดิ์นะ ข้าวเม่านี่ฮะ เดินมาดูตลาดนะฮะโอ้ทาน
จะซื้อไหมเนี่ยทริปนี้อะโวคาโด
นี่นี่โอ้นี่ปลาทู
ทริปนี้จะซื้อไหมเนี่ยอะโวคาโด
ซื้อซื้อแต่เดี๋ยวไปซื้อข้างทาง
อ๋อ มันจะโอเคกว่าใช่ไหม
อืมแต่ตลาดเมื่อกี้ก็ถูกนะสามโลร้อย
ตรงนี้ใช่ไหม นั่นแหละ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ข้างนอกมันเท่าไหร่
แต่มันก็น่าจะพอๆกันมั้งจำได้ตอนนั้น
ตอนที่เราไปข้างนอก เออพอๆกันเนาะ แต่นี่มันอยู่ในตลาดเนี่ย
หากล้วยหากล้วย
ไหนเขาชี้ไปตรงไหนเมื่อกี้นี่กล้วย
นี่แหละเขาก็ชี้มาทางนี้แหละ มามามาทางนี้มา
เดินหาเดินหา หากล้วยกล้วยกล้วย ขนมเส้นครับขนมขนมเส้นนะฮะขนมเส้นขนมจีน อืม โอ้เป็นตลาดที่ใหญ่นะฮะค่อนข้างใหญ่เลยครับ ใหญ่ สลัดผักนะครับ ฝั่งนู้นก็จะน่าจะเป็นอาหารสดนะฮะ
แต่เมื่อกี้มองเห็นกล้วยอยู่นะนั่นนะ
เนี่ยทางนู้นนะครับเป็นอาหารสดนะฮะ ทางนี้มั้งพี่ อาหารสดน่าจะอยู่ทางนู้นฮะ
อันกล้วยสุกหน่อยๆบ่มีบ่ครับ
เออนี่นี่กล้วยนี่ไงเจอแล้ว
ฮะ บ่มีเขามีขายบ่ไอ้ซื้อกินหน่วยหนึ่งซื้อเนี่ยนะ
บอเป็นหวี
บ่ อ๋อ แถวนี้ก็ไม่มีเนาะข้างในไม่มีเนาะ
อืม
อ๋อ นี่แหละเมื่อกี้มองเห็นตรงนี้แหละ
นี่นี่ไปโซนนี้น่าจะมีผลไม้
ผลไม้สุกเนาะ
อ่า อืม
นี่มังคุด
อ๋อมังคุด
มังคุดรถรถขายอย่างไรครับมังคุดเนี่ย
ใครยังไหน
โลละสามสิบ
โลสามสิบ
อ๋อ
โลสามสิบ เออเศร้าห้ายี่ห้าลดให้
โอ้
นี่ครับโอ้ดูครับ โอ้ของเยอะมากเลยฮะ ของเยอะเลยครับ เดินชมกับพ่อพงศักดิ์ครับ
นี่ผักแถวบ้านเราเนี่ย
อืมนี่ผักกระโดนนะฮะผักกระโดน
ดู
กระโดน นี่ปลาเล็กปลาน้อยก็มีครับโอ้นี่ปลากระทิงใหญ่ๆสดๆเลย อืม ตะกแตนญี่ปุ่น อืม อืม อาหารสดนะฮะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังครับ
นมเส้น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนมจีน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น อืม
โอ้มีทุกอย่าง
อ่ะโอเคไหมฮะ
ไปเข้าไปข้างในต่อ
เข้าไปข้างในต่อนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อครับ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่มากเลยฮะใหญ่ใหญ่เลยฮะ
โอ้โทรศัพท์ก็มี
<laughs> ใหญ่พอสมควรเลยฮะ ถ้าใครที่สะดวกมาเยี่ยมชมมาเที่ยวก็มานะครับ <coughs> ที่ปากเซนะครับ บ้านพี่เมืองน้องกัน นะฮะ ของ จำหน่ายเศรษฐกิจจะได้ พัฒนานะครับในอาเซียนเนาะ เออนี่ก็เป็น เออเหมือนตลาดบ้านเราเลยย้อน เหมือนตลาดตลาดสด
ของไทย เลของไทย
เออ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ นะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนนี่งอบนะฮะงอบ
ทางนี้
งอบ อ่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมนะก็เหมือนไอ
ตลาดช่องจอม
ตลาดเออตลาดช่องจอมเนาะ ช่องจอมเสื้อผ้านักเรียนนะฮะเครื่องนอน ฟูกต่างๆนะครับก็มี
เสื้อ
เอ่อนี่พรม พรมนะฮะพรม ต่างๆเนาะ หมดเครื่องพวก ที่โดนฝนไม่ได้ก็จะอยู่ภายในตลาดตัวตลาดนะครับ นะฮะ ก็เดินชมต่อไปฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นล็อกๆนะครับเหมือนช่องจอมนะครับพม่านนะฮะ นี่พม่านนะครับตลาด
นี่ผ้าม่าน เหมือนช่องจอม
มันจะช่องจอมฮะ ผ้าม่านหลากหลายแบบฮะ แล้วก็กางเกงเสื้อผ้า เป็นตลาด
รองเท้า
รองเท้านะฮะรองเท้า รองเท้าต่างๆเนาะ แต่หน้าเราดำมากเลย ไปครับเดี๋ยวไปดูท่าน <laughs> อ่าสอง รองเท้านะครับอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะ
ขายส่งขายส่ง
ขายส่ง
ขายส่งเนี่ยถ้าภาษาลาวนี่คือกางเกงนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ขายส่งขายปลีกนะ
คืออะไร ขายส่งคือ
<laughs> ขายส่งก็คือกางเกงเนี่ยเขาเรียกว่าส่ง
ทรงทรงเขาเรียกว่าทรง
ส่งส่ง
ทรงอ๋อขาย
สอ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 เสือ
ทรงคล้ายๆเอ่อรูปทรง
ไม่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 
แมนบอ
สอเสืององูไม่เอกส่งส่ง
<laughs> ขายทรง ทรงขายทรง
ขายส่ง
ขายทรงคือกางเกง
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าไทยเราก็คือขายส่งก็คือขาย
ขายส่งขายราคาถูก
ขายขายขายจำนวนเยอะ
<laughs> อ่า อืม นี่ฮะ อันนี้วันอาทิตย์นะฮะก็
ๆอ๋อนักเรียนเขาก็เข้ามาตลาดเนาะ
เด็กเล็กเด็กแดงฮะ <laughs> ได้ยังได้ยัง
เอ้า อ๋ออ๋อ
ของดีมีคุณภาพเนาะ
นี่นี่เขาเรียกว่าขายส่งของแท้นี่นี่คือขายส่ง
ขายส่ง กางเกง ขายส่งนะฮะกางเกง
อืม
ขายส่ง เอาจากตัว
ตัวละจักบาทครับ สองแสนหานี่จักบาท สามร้อยบาทอ๋อ
สามร้อย
อ๋อ
สามร้อยห้าสิบลดได้เหลือสองร้อย
ไอ้แค่นี้คือได้
อืม อืมไปกันต่อครับกับพอคงศักดิ์
นี่นี่เสื้อเสื้อเสื้อกีฬาแบบ ช่องจอมเหรอ
นี่ฮะ อ่านี่ก็เป็นโซน อะไรเนี่ย เสื้อผ้าเครื่องเขียนเนาะคันนี้
อืม
นะฮะ